สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าปูจะพาทำแกงอ่อมแบบง่ายๆนะคะ วัตถุดิบก็จะมีหมูสดหั่นชิ้นค่ะ พริก ตะไคร้ ใบแมงลัก แล้วก็ข้าวสารแช่นะคะ ข้าวเบือโขลกให้เข้ากันค่ะ ผักสดตามชอบเลย มาแกงกันเลยค่ะ ใส่หมูลงไป ตามด้วยพริกแกงที่เราโขลกไว้นะคะ แล้วก็รวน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  รวนไปจนกระทั่งได้กลิ่นแบบหอมๆของเครื่องแกงค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำพอขลุกขลิกตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนคนคนทิ้งไว้ให้เดือดสักครู่นึงแล้วก็ปรุงรสจ้ะ น้ำปลาร้าต้มสุก น้ำปลา แล้วก็ผงชูรสค่ะ ตามชอบเลยนะ ใครอยากใส่น้ำตาลใส่เกลืออะไรก็ใส่ไปได้เลยค่ะ คนคนคนให้เข้ากัน ใส่ผักที่สุกยากก่อนนะคะ มะเขือสองลูก ปิดฝา พอมะเขือสุกแล้วก็ใส่ผักได้เลยจ้า เป็นผักใบนะคะ วันนี้ใส่ยอดบวบใบแมงลัก แล้วก็ยอดมะรุมค่ะ คนคนคนจิกจิกสักเล็กน้อย แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วจ้า เห็นไหมหน้าตาน่าดีน่ากินนะ ไปทำตามกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ